ทิ้งท้ายข่าวสำหรับในวันนี้เชิญทุกท่านติดตามรายงานพิเศษเรื่องการพัฒนานครแม่สอดภายใต้โครงการแผนพัฒนาท้องถิ่นนครแม่สอดนครแม่สอดอ้อมกอดแห่งขุนเขาแม่น้ำเมยศักดิ์สิทธิ์เศรษฐกิจสร้างสรรค์ร่วมกันพัฒนาค่ะ
ผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดประชุมระดมสภากำลังในการพัฒนาท้องถิ่นร่วมกับสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดในเรื่องของโครงการที่กำลังดำเนินการในงบประมาณประจำปี 2563 งบประมาณประจำปี 2564 และโครงการที่กำลังจะเริ่มมีการดำเนินการในงบประมาณปีต่อไปเพื่อเป็นการดำเนินการตามแผนพัฒนาเทศบาลนครแม่สอดอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการพัฒนาบ้านเมืองและท้องถิ่นตามแผนประชาคมในโครงการพัฒนาเทศบาลนครแม่สอด 2020 ถึง 2021 และโครงการต่อเนื่องระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวซึ่งเป็นโครงการพัฒนาเทศบาลนครแม่สอดทั้ง 20 ชุมชนเช่นโครงการก่อสร้างรางระบายน้ำรูปตัวยูโครงการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคและทางระบายน้ำในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษโครงการของกรมโยธาธิการและผังเมืองโครงการพัฒนาผังเมืองรวมแม่สอดและโครงการแผนพัฒนาท้องถิ่นผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดได้วางรากฐานการพัฒนาโดยได้มีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์และแนวทางการพัฒนาพื้นที่โดยกำหนดวิสัยทัศน์ส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชนควบคู่กับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เป็นชุมชนที่น่าอยู่และรองรับการขยายตัวด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดตากตามแนวทางของพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2542 มาตรา 16 และมาตรา 17 บัญญัติให้เทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลและการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษมีอำนาจหน้าที่ในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นของตนเองและองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งนอกจากจะมีอำนาจในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นของตนเองแล้วยังมีอำนาจหน้าที่ในการประสานการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดตามระเบียบที่คณะรัฐมนตรีกำหนดอีกด้วยเนื่องจากการวางแผนทั้งระยะสั้นและระยะยาวเกี่ยวข้องกับการกำหนดนโยบายของการปกครองการบริหารการบริหารงานบุคคลการเงินและการคลังและการปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นย่อมมีความเป็นอิสระในการวางแผนพัฒนาท้องถิ่นและการดำเนินการ ตามแผนความเป็นอิสระนั้นไม่ได้หมายถึงความเป็นอิสระในฐานะเป็นรัฐอิสระแต่เป็นการมอบอำนาจหน้าที่ในการจัดบริการสาธารณะบางส่วนให้และยังต้องอยู่ในการกำกับดูแลหรือตรวจสอบโดยรัฐบาลและประชาคมอีกด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องตระหนักว่าแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องสอดคล้องกับแผนพัฒนาระดับต่างๆ ได้แก่แผนพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินโยบายของรัฐบาล แผนกระทรวงแผนกรม รัฐวิสาหกิจต่างๆซึ่งเป็นแผนระดับชาติยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดและการพัฒนาจังหวัดในระดับจังหวัดตลอดจนยุทธศาสตร์การพัฒนาอำเภอในแผนพัฒนาอำเภอในระดับอำเภอ นอกจากนี้ภายใต้การจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นยังทำให้ประชาชนในท้องถิ่นได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันได้เห็นข้อเด่นข้อดีโอกาสและข้อจำกัดของท้องถิ่น ในการพัฒนาอย่างมีเป้าหมาย มีช่องทางในการแก้ไขปัญหาของท้องถิ่นได้อย่างเหมาะสมและครอบคลุม สามารถกำหนดกิจกรรมที่ตอบสนองความต้องการของท้องถิ่น และลงมือทำงานร่วมกันได้สามารถวางแผนจัดการกับทรัพยากรหรือทุนในท้องถิ่นทั้งทุนบุคคลและทุนทางสังคมที่มีอยู่ได้อย่างเหมาะสมสอดคล้องกับสภาพท้องถิ่นอีกทั้งยังสามารถรับผลประโยชน์ร่วมกันได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมก่อให้เกิดทัศนคติที่ดีเอื้ออาทรต่อกันปลูกฝังทัศนคติค่านิยมที่ดีให้กับท้องถิ่นและท้ายที่สุดสามารถหาภาคีแนวร่วมในการทำงานเพื่อพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง นายกเทศมนตรีนครแม่สอดจึงได้กำหนดแผนการพัฒนาเทศบาลนครแม่สอดในทุกพื้นที่ทุกชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดอย่างทั่วถึง ภายใต้รายละเอียดแต่ละโครงการ ที่จะดำเนินการในการพัฒนาตามแผนพัฒนาเทศบาลนครแม่สอด ในสโลแกน นครแม่สอดอ้อมกอดแห่งขุนเขา แม่น้ำเมยศักดิ์สิทธิ์เศรษฐกิจสร้างสรรค์ร่วมกันพัฒนา
วันนี้ครับทางเทศบาลนครแม่สอดโดยเฉพาะคณะผู้บริหาร มีท่านประธานสภาแล้วก็สมาชิกท่านรองประธานสภาท่านสมาชิกท่านผอช่างมา ก็วันนี้ก็มาบอกพี่เบี้ยวเนาะ ว่าตามที่ได้มีการร้องเรียนไปผ่านทั้ง ท่านประธานชุมชนด้วยแล้วก็ ผ่านไปยังผู้เกี่ยวข้องด้วย แต่ก็ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่าในช่วงนั้นนะครับ เราก็งบมาเองแล้วเราก็จำกัดมันไม่มี นะก็เลยของบไปยังกรมส่งเสริมเป็นเงินเหลือจ่าย ท่านอธิบดีท่านปลัดกระทรวงและก็รัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้การสนับสนุนงบประมาณลงมาแล้ว นะวันนี้แล้วก็ประมูลเสร็จแล้วก็เลยมาแจ้งบอกให้ทราบว่าให้สบายใจได้ว่า ทางเทศบาลเนี่ยไม่ได้ว่านิ่งนอนใจแต่เนื่องจากงบประมาณมันมีจำกัด นะแล้วก็วันนี้ ไม่ใช่ซอยนี้ซอยเดียวนะมันมีหลายซอย ที่ได้รับด้วยอยู่ในนี้หมดเลย ประมาณ 17-18 ซอยอยู่ในนี้หมด ซึ่งก็ เรียนว่านะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยฝั่งนู้นก็สูง ฝั่งนี้ก็สูงน้ำจะไปไหนมันก็ท่วมตรงนี้แหละ แต่ว่ายังไงเสียเนี่ยในช่วงที่มีการก่อสร้างเนี่ยฝากขอช่างมาดูว่า ไอ้ระดับที่มันจะยิง เดินน้ำยังไง ไม่ใช่พอ <coughs> วางท่อแล้วนะ น้ำมาไม่ได้ก็แย่มีปัญหาเนาะ ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าฝั่งด้านหลังเราสูงด้านข้างสูงอ่ะ น้ำจะวิ่งทางนี้ใช่ไหม
น้ำมาตรงนี้หมดแล้วครับ
ไม่ใช่น้ำเวลาออกไปออกนี้
ไหลไปทางนี้ครับ
ไหลตรงนี้แล้วจะไปทางไหนอ่ะ
จะออกไปบ้านไหนพี่มัน
ใช่ออกต่อเส้นนี้
ออกทางเป๊ะป่ะ
พอเส้นนี้มีที่มันมีเส้นไหล
อ้าวไปไม่ได้นะไหวไปทางเป๊ะ
ไปได้บ้านไหนพี่นะครับลงเลย
ใช่ป่ะ
ตัวรองรับตรงนี้
รองรับต่อใหญ่
ระดับตรง
เรียนไปยังพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้ จะตั้งใจที่มาบอกพี่น้องว่าที่มีการร้องเรียนไปไม่ว่าจะผ่านทางประธานชุมชนหรือผู้เกี่ยวข้องเลยนะ
ข้างหน้าต้องลึกลง
เราได้รับการจัดสรรประมาณมาแล้วถึงมาบอกกล่าวกัน
ระดับได้มันจะกลับ
เพื่อที่ว่า จะได้ไม่ถนนสายนี้ ท่อระบายน้ำสายนี้ได้ไหมนะซึ่งวันนี้ ตัวแทนเขตที่รับผิดชอบก็ลงมารวมทั้งประธานชุมด้วยว่าเดี๋ยวจะไปดูทั้งเขต1เขต2เขต3เขต4ที่มีการร้องเรียนมาแล้วก็จะ ดำเนินการส่วนใหญ่ครับจะมี นะการไม่มีก็คือส่วนน้อยนะแล้วก็มันก็เป็นแผนงานที่เราก็จะทำต่อเนื่องเพื่อที่จะให้ ในเขตที่บ้านเนี่ย cover มีช่องระบายน้ำทั้งหมดเลยภายในเขตจะเป็นซอยเล็กซอยใหญ่ซอยขนาดไหนก็ตาม แล้วก็จะมีการขยายผิวจราจรบางท่อระบายน้ำให้สะดวกสบายขึ้นไฟฟ้าเหมือนกันก็จะมีการติดตั้ง ตามแผนที่เทศบาลทำเอาไว้นะแต่ต้องรอนิดนึงแต่ว่าเรื่องของ
ไฟนี่ใส่เองครับ
เรื่องของถนนเนี่ยเรื่องของท่อระบายน้ำเนี่ยวันนี้ได้รับงบมาแล้วก็มาแจ้งก่อนแล้วให้สบายใจกันแล้วก็เดี๋ยวรีบแจ้งผู้รับเหมา ให้รีบทำตรงนี้ก่อนเลยนะแจ้งหมดกันไป
นะครับการประชุมตามแผนประชาคมพัฒนานครแม่สอดตอนนี้ในพื้นที่เราทำจุด
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีการ ทำไปตามแผน ทุกๆปี แต่ว่ายอมรับว่าซอยมันถนนเมืองมันโตขึ้นบางซอยก็สร้างใหม่ถนนสร้างใหม่แต่บางซอยก็จะเป็นท่อเก่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะคำร้องของชาวบ้านเนี่ยเราก็พยายามเอามาดูกันว่าตรงไหนมีปัญหาซึ่งเขาตั้งแผนไว้แผนไปก็รันไป เราก็ไม่สามารถบอกว่าไอ้แผนวันนี้ชนนี้สายนี้มา ของที่เบี้ยวในคอยเป็นปีละ3-4 ปี5-6 ปีเนาะ เอาจะเป็นไหนน่ะเพิ่งจะมาวันนี้
มาแล้วแน่นอนแล้ว
ไม่มา ซึ่งเราเองไม่ได้ทำไมมันมีการกระบวนการเราตั้งแผนไว้เป็นหลายปีจะมาไม่มา แต่วันนี้มาแล้วนะให้สบายใจแล้วมีหลายสายเดี๋ยวยังไง อยากให้ทีมสทเขตลงพื้นที่แล้วก็ดูตรงไหนบ้างที่มันมาแล้วนะจะบอกชาวบ้านเขาก็จะปล่อย ทำไมส่งไปแล้วทำไมยังไม่มา ประมาณนี้ก็วันนี้ก็จะรายงานข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ไปด้วย แล้วก็วันนี้ทางเทศบาลประกอบด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภารวมทั้งเจ้าที่กองช่างจะได้มาดูเพื่อเตรียมแผนในระยะต่อไป แผนหรือโครงการที่ไปแล้วก็ต้องแจ้งให้ทราบด้วยไม่งั้นชาวบ้านก็จะงงว่าอันไหนบ้างได้ไม่ได้ครับก็คงเดี๋ยวรายงานไป อีกช่วงหนึ่งเพราะเดี๋ยวจะไปชุมชนอื่นนะอย่างเช่น ตรงไฟสองนะ อิสลาม ตานเดียวบ้างที่ไม่เกี่ยวโยงกับในแผนพัฒนาที่ชาวบ้านร้องขอมา